12 ผลไม้ ลดน้ำหนักสำหรับชาวออฟฟิศเลือกกินได้ไม่อ้วน ผลไม้พร้อมรับประทานเลือกกินตามนี้ เพราะนี่คือผลไม้ลดความอ้วนกำลังลดน้ำหนักอยู่แต่หาอาหารที่รับประทานแล้วไม่อ้วนได้น้อยมาก ยิ่งกับคนที่ไม่มีเวลาทำอาหารกินเองเช่นพนักงานออฟฟิศต้องซื้ออาหารนอกบ้านกินตลอด วิธีที่จะช่วยเราลดน้ำหนักได้มากที่สุดก็เห็นจะเป็นการรับประทานผลไม้ให้มากกว่าขนมทั้งหลายใช่ไหมคะ แล้วผลไม้เข็นหรือผลไม้พร้อมรับประทานที่จัดมาเป็นแพ็คขายตามตลาดแบบไหนคือผลไม้ลดความอ้วนที่ชาวออฟฟิศควรเลือกรับประทานดีเรามี list รายชื่อผลไม้ไม่อ้วนแนวแนวผลไม้ลดน้ำหนักมาบอกต่อตามนี้เลยค่ะ ฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีเส้นใยอาหารสูงและยังมีแคลอรี่ต่ำรับประทานแล้วจะช่วยทำให้อิ่มง่าย นอกจากนี้ฝรั่งยังมีคุณสมบัติช่วยลดการสลายตัวของแป้งและลดการดูดซึมของน้ำตาลด้วยเหตุนี้ฝรั่งจึงเป็นผลไม้ที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนที่สำคัญฝรั่ง1ลูกน้ำหนัก 225 กรัมมีปริมาณน้ำตาลเพียง 3.12 ช้อนชาเท่านั้นเองค่ะถ้ารับประทานสักครึ่งลูกก็รับพลังงานไปเพียง 50-60 กิโลแคลอรี่ผลไม้ลดน้ำหนักอย่างแอปเปิลเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์วิตามินและเกลือแร่ที่ดีต่อร่างกายด้วยเหตุผลนี้แอปเปิลจึงเป็นผลไม้ตัวแม่ที่ช่วยลดความอ้วนได้เพราะไฟเบอร์จะช่วยให้คุณอิ่มไม่กินจุบจิบระบบการขับถ่ายก็จะดีเลิศแถมยังมีวิตามินที่ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สวยเปล่งปลั่งได้อีกต่างหากฉะนั้นจัดแอปเปิลเป็นของว่างระหว่างวันได้เลยค่ะสักหนึ่งผลแคลอรี่ก็ประมาณ60กิโลแคลอรี่เท่านั้นสับปะรดประมาณ 6-8 ชิ้นพอดีคำให้พลังงานราวๆ 50-70 กิโลแคลอรี่และนอกจากสับปะรดจะมีรสหวานอมเปรี้ยวไฟเบอร์สูงวิตามินแร่ธาตุก็มากแล้วในสับปะรดยัดงอมีเอนไซม์โบรมีเลนซึ่งเป็นเอนไซม์ที่มีคุณสมบัติช่วยย่อยโปรตีนได้ดีส่งผลให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีนไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆได้ง่ายดังนั้นใครกำลังลดน้ำหนักและสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกันสับปะรดคือผลไม้ที่ตอบโจทย์ได้ดีทีเดียวค่ะแตงโมเป็นผลไม้ฉ่ำน้ำมีรสชาติหวานชื่นใจดังนั้นใครที่ชอบตบมื้ออาหารด้วยขนมหวานของหวานของกินเล่นทอดทอดมันๆแนะนำให้ใช้เงินที่กำลังจะออกจากกระเป๋าสตางค์ไปซื้อแตงโมรับประทานดีกว่าค่ะอร่อยชื่นใจคลายร้อนคลายรสชาติเผ็ดๆเฝื่อนๆคอได้แถมรสหวานจากระแตงโมยังช่วยลดความอยากอาหารหวานๆได้ดีเลยล่ะและเห็นแตงโมหวานฉ่ำอย่างนั้นบอกเลยค่ะว่าแตงโมประมาณ10ชิ้นพอดีคำให้น้ำตาลแค่ 2.17 ช้อนชาเท่านั้นเองและให้พลังงานราวๆ 60-80 กิโลแคลอรี่ นอกจากมะละกอจะเป็นผลไม้ตัวแม่ที่ช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วมะละกอยังมีปริมาณไฟเบอร์มหาศาลมีเอนไซม์ช่วยย่อยที่สามารถกำจัดคราบโปรตีนเก่าๆที่ร่างกายย่อยไม่หมดออกไปเท่ากับช่วยกำจัดอุปสรรคที่ขัดขวางการทำงานของลำไส้ทำให้อาหารที่เรารับประทานเข้าไปถูกย่อยและดูดซึมได้โดยง่าย อีกทั้งในมะละกอยังมีฟลาโวนอยด์แคโรทีนวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระเป็นอาวุธชั้นดีคอยช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายดังนั้นสาวๆที่อยากมีผิวพรรณดีผิวพรรณดูอ่อนกว่าวัยก็จัดมะละกอได้เลยค่ะแต่ก็อย่าเผลอรับประทานมะละกอสุกมากจนเกินไปนะเพราะมะละกอสุก8ชิ้นพอดีคำจะให้พลังงานประมาณ60กิโลแคลอรี่รับประทานมากกว่านี้ก็ได้รับแคลอรี่และน้ำตาลจากมะละกอสุกมากขึ้นจ้า ชมพู่เป็นผลไม้ที่ให้แคลอรี่น้อยมากจากข้อมูลของกองโภชนาการกรมอนามัยทำให้ทราบว่าชมพู่ทับทิมจันทร์1ผลใหญ่ปริมาณประมาณ126กรัมให้พลังงานเพียงแค่53กิโลแคลอรี่เท่านั้นส่วนน้ำตาลก็ประมาณ 2.4 ช้อนชาต่อ1ผล อีกทั้งชมพู่ยังเป็นผลไม้ที่มีสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตไม่มากไฟเบอร์สูง ดังนั้นจึงจัดเป็นผลไม้ที่รับประทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ เนื้อแก้วมังกรสีขาวประมาณเศษ1/4ผลจะให้ไฟเบอร์ประมาณ 2.6 กรัมในขณะที่ให้พลังงานประมาณ 60 กิโลแคลอรี่แก้วมังกรเลยจัดเป็นผลไม้ช่วยลดน้ำหนักเพราะเป็นผลไม้ที่มีสารมิวซิเลตซึ่งมีเฉพาะในตระกูลกระบองเพชรลักษณะคล้ายวุ้นเจลช่วยดูดซับน้ำในร่างกายทำให้อิ่มอยู่ท้องทั้งที่เป็นเพียงผลไม้เบาๆรับประทานแทนอาหารเย็นได้สบายเลย หลายคนไม่ยอมรับประทานมะม่วงเลยเพราะเกรงว่าแป้งและน้ำตาลในมะม่วงจะทำให้อ้วนขึ้น แต่จริงๆแล้วมะม่วงมันปริมาณ1ผลขนาดกลางให้พลังงานเพียง87กิโลแคลอรี่ค่ะอีกทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C และแคลเซียม ที่สำคัญมะม่วงยังมีไฟเบอร์มากถึง3กรัมต่อปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน ดังนั้นหากรับประทานมะม่วงในปริมาณที่พอเหมาะสักครึ่งลูกก็จะช่วยให้เราอิ่มอร่อยทั้งปากและท้องลดปริมาณการรับประทานขนมพาอ้วนชนิดอื่นๆได้อีก แคนตาลูปเป็นผลไม้ที่ไม่ได้มีรสชาติหวานมากนักเพราะเป็นผลไม้น้ำตาลต่ำโดยแคนตาลูปประมาณ5ชิ้นพอดีคำมีน้ำตาลเพียงแค่ 1.67 ช้อนชาเองนะคะและให้พลังงานราวๆ60กิโลแคลอรี่นอกจากนี้แคนตาลูปยังเป็นผลไม้ที่มีคาร์บอยู่ในตัวเองเล็กน้อยพร้อมกับมีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง คนที่กำลังลดน้ำหนักและอยากได้กล้ามเนื้อไปพร้อมๆกันแคนตาลูปจะช่วยได้ดีในเรื่องกระบวนการสร้างไกลโคเจนให้ร่างกาย โดยเฉพาะหากรับประทานแคนตาลูปหลังออกกำลังกายหรือรับประทานแคนตาลูปในช่วงเช้าร่างกายจะได้รับพลังงานจากคาร์บและน้ำตาลฟรุกโตสทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่นได้ง่ายๆช่วยให้รู้สึกอิ่มท้องและช่วยลดความอยากรับประทานของหวานในร่างกายลงด้วย สาลี่ที่มีจำหน่ายในบ้านเรามีอยู่ 4 สายพันธุ์ด้วยกันได้แก่สาลี่หอมสาลี่ก้านยาวสาลี่น้ำผึ้งและสาลี่มีมะซึ่งสาลี่แต่ละสายพันธุ์ให้พลังงานและน้ำตาลไม่เท่ากันแต่โดยเฉลี่ยแล้วสาลี่ 1 ผลให้พลังงานราวๆ 53-120 กิโลแคลอรี่และมีน้ำตาลประมาณ 7-12 กรัมต่อผล ดังนั้นหากอยากรับประทานสาลี่แบบไม่อ้วนแนะนำให้รับประทานสาลี่ครั้งละครึ่งผลก็พอค่ะ ลูกไหนเป็นผลไม้ที่มีสารไฟโตนิวเทรียน ไฟโตเคมีคอล และแร่ธาตุสารอาหารสูงแต่กลับเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำเพียง 58 กิโลแคลอรี่ต่อปริมาณลูกไหน 6 ผลทั้งๆที่ลูกไหนมีรสชาติหวานอร่อยแบบไม่ต้องพึ่งพริกเกลือและเครื่องจิ้มอื่นๆเลยเนื่องจากน้ำตาลที่มีอยู่ในลูกไหนเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติที่มีรสหวานกลมกล่อมที่สำคัญยังเป็นน้ำตาลชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยนะ โดยการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษพบว่าการรับประทานลูกไหนอบแห้งหรือลูกพรุนจะช่วยควบคุมความอยากอาหารได้อีกด้วยทำให้สามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังมีไฟเบอร์สูงทำให้อาหารที่รับประทานเข้าไปยังคงอยู่ในท้องนานขึ้นลดอาการหิวบ่อยๆและการรับประทานอาหารมากเกินพอดีได้อีกด้วยค่ะ แม้มะพร้าวจะมีรสชาติหวานเจี๊ยบแต่ความหวานนั้นก็เป็นน้ำตาลธรรมชาติที่อุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินที่เป็นประโยชน์กับร่างกายเราหลายชนิดนอกจากนี้ไขมันอิ่มตัวที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวเนื้อมะพร้าวหรือกะทิจากมะพร้าวก็เป็นกรดไขมันที่อิ่มตัวโดยสมบูรณ์โมเลกุลจึงแตกต่างจากไขมันอิ่มตัวในอาหารต้องห้ามของคนไดเอทนะคะ ดังนั้นเนื้อมะพร้าวลูกย่อมๆสักหนึ่งลูกก็ไม่ทำให้อ้วนได้เท่ารับประทานอาหารขยะจานเดียวแน่ ฮ่าฮ่า อย่างไรก็ตามการรับประทานผลไม้แบบไม่อ้วนก็ควรต้องงดเครื่องจิ้มประเภทพริกเกลือซึ่งมีทั้งน้ำตาลและโซเดียมสูงส่งผลให้เกิดภาวะบวมได้ที่สำคัญก่อนจะเลือกซื้อผลไม้พร้อมรับประทานจากร้านข้างทางในตลาดในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือจากรถขายผลไม้ก็ตามควรต้องใส่ใจในการเลือกซื้อผลไม้มารับประทานกันด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพนั่นเอง ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ